มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เมื่อปีพุทธศักราช 2548 เดิมรู้จักกันในนามสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ซึ่งเป็นสถาบันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนาม และได้รับพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระมหาพิชัยมงกุฎและดวงตราพระราชลัญจกร อันเป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ มาเป็นตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ชาวราชมงคลกาฬสินธุ์เป็นล้นพ้น ราชมงคลกาฬสินธุ์เป็นวิทยาเขตหนึ่งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 500 ไร่ ริมถนนสายกาฬสินธุ์สกลนคร ห่างจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ประมาณ 3 กิโลเมตร ด้วยวิสัยทัศน์ของราชมงคลกาฬสินธุ์ที่มุ่งมั่นจัดการศึกษาด้วยการบริหารจัดการตามมาตรฐานสากล เพื่อสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติด้านเทคโนโลยี อุตสาหกรรมเกษตร และอุตสาหกรรมบริการที่มีคุณภาพนำความรู้สู่สังคม ราชมงคลกาฬสินธุ์จึงได้จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา บนพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เพื่อรองรับความต้องการของชุมชน ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจเข้าศึกษาต่อในสาขาวิชาต่างๆ ทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระดับปริญญาตรี และระดับปริญญาโท เพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน และออกไปรับใช้สังคมอย่างต่อเนื่อง ราชมงคลกาฬสินธุ์มี 5 พันธกิจดังนี้ 1. จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา บนพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล โดยราชมงคลกาฬสินธุ์มีการจัดการเรียนการสอนเป็น 2 คณะวิชาคือ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร และคณะเทคโนโลยีสังคม เปิดรับนักศึกษาทั้ง 3 ระดับดังนี้ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระดับปริญญาตรี และระดับปริญญาโท คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร ประกอบด้วย 8 สาขาวิชาคือ สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช สาขาวิชาเทคโนโลยีการประมง สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสังคม ประกอบด้วย 4 สาขาวิชาคือ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชามนุษยศาสตร์ และสาขาวิชาสังคมศาสตร์ 2. สร้างงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรม ที่สามารถถ่ายทอดและสร้างมูลค่าเพิ่ม แก่ภาคเกษตรและบริการ ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้เน้นการสอนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อให้นักศึกษามีความชำนาญ ความเชี่ยวชาญ ในเชิงปฏิบัติการ ที่มีคุณภาพอันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม โดยราชมงคลกาฬสินธุ์ได้จัดตั้งศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์ ตั้งอยู่ตำบลลำปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ บนเนื้อที่กว่า 1,000 ไร่ เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำการทดลองทางด้านการวิจัย เทคโนโลยี และการเกษตร ของคณาจารย์ และนักศึกษา นอกจากนั้นยังเป็นศูนย์ฝึกอบรมด้านวิชาชีพ ทั้งนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนและท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี 3. ให้บริการวิชาการ เพื่อพัฒนา วิจัย และให้ความรู้แก่ชุมชนและท้องถิ่น ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้ให้การส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาการวิจัย การเกษตร และอุตสาหกรรม เช่น การให้บริการทางวิชาการในเรื่องการเลี้ยงกบ 3 สายพันธุ์ การแปลงเพศกบ ตลอดจนการใช้ฮอร์โมนช่วยเร่งการเติบโตของกบและปลา อีกทั้งยังจัดตั้งคลินิกเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกร เพื่อออกให้บริการความรู้ และวิธีการทางการเกษตรแก่ชุมชนได้อย่างทั่วถึง 4. การทำนุบำรุงศาสนา อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และรักษาสิ่งแวดล้อมที่มีคุณค่าต่อชุมชนและท้องถิ่น ชาวราชมงคลกาฬสินธุ์มีความภาคภูมิใจ ร่วมสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสาน โดยร่วมกับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการร่วมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ การแสดงโปงลาง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีของชาวกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นการถือได้ว่า ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้ร่วมทำนุบำรุงศาสนา อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ให้มีความคงอยู่สืบไป 5. บริหารจัดการตามหลักมาตรฐานสากล เสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัย ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้รับการรับรองระบบบริหารงานคุณภาพตามมาตรฐาน ISO ทั้งระบบ และได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2542 และได้ประสานความร่วมมือทางการศึกษากับมหาวิทยาลัยต่างๆ ในต่างประเทศ ดังจะเห็นได้ว่า ราชมงคลกาฬสินธุ์มีความพร้อมในการบริหารจัดการองค์กรร่วมกับการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น นอกจากการให้บริการด้านการศึกษาแล้ว ราชมงคลกาฬสินธุ์ยังให้บริการหอพักนักศึกษาทั้งหญิงและชาย ในรอบรั้วมหาวิทยาลัย ที่มีความทันสมัยและสะดวกสบาย เป็นหอพักที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาได้อย่างครบถ้วน และนอกจากนั้น ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้ตระหนักถึงการพัฒนากำลังคนให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพ จึงได้มุ่งมั่นพัฒนางานต่างๆ อย่างเป็นระบบ และควบคู่ไปกับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ อันจะเป็นการนำเอาข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนาเครือข่าย และความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานทางการศึกษา สอดคล้องกับการประกันคุณภาพทางการศึกษา กว่า 7 ทศวรรษที่ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้ก่อตั้งขึ้น เราได้มีการพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง และวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา ที่มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางด้านสหวิทยาการ เพื่อรองรับความต้องการของนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ จากความมุ่งมั่นของราชมงคลกาฬสินธุ์จึงได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ซึ่งถือเป็นการยืนยันได้ว่า ราชมงคลกาฬสินธุ์มีมาตรฐานและคุณภาพ ในการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนมีคณาจารย์ และบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถ เพื่อมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ ด้านเทคโนโลยี บนพื้นฐานวิทยาศาสตร์ และบริการที่มีคุณภาพนำความรู้สู่สังคม ดังปรัชญาที่ว่า ราชมงคลสร้างคนสู่งาน เชี่ยวชาญเทคโนโลยี